หนี้สาธารณะของประเทศไทยตอนนี้พุ่งแตะ สิบ ล้านล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และล่าสุดเนี่ยอดีตผู้ว่าธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ทำการฉะอีกด้วยว่ารัฐบาลใช้นโยบายทางการคลังที่ขาดดุลนานเกินไปทำให้เป็นหนี้ขนาดนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศไทยกันบ้างนะครับคือที่มาที่ไปเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เลยเนี่ยนะครับมีการจัดงานเสวนาของทางแบงก์ชาตินะครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับแล้วก็ได้มีการเชิญอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยได้มาถกเถียงพูดคุยเรื่องของการเงินในประเทศกันด้วยนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างดูเด็ดเผ็ดร้อนมากๆเลยนะมีการติงรัฐบาลว่าทำนโยบายทางการคลังขาดดุลยาวนานทำให้หนี้จะเนี้ยพุ่งสูงแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปรายละเอียดของอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติแต่ละท่านเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงทิศทางของประเทศไทยว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเจ็บมันอ่วมมันหนักยังไงบ้างนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยปีที่ผ่านมาถูกขนานนามนะครับว่าปีแห่งการก่อหนี้ครับในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเป็นปีที่ทางประเทศไทยเนี่ยนะครับมีหนี้ที่สูงมากทั้งหนี้ของรัฐบาลเองแล้วก็หนี้ครัวเรือนเองครับเอาหนี้ของรัฐบาลก่อนอันดับแรกก่อนแล้วกันนะครับปีที่แล้วได้มีการสร้างหนี้กว่า หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านล้านนะครับและมีการเคลื่อนไหวด้านเพดานหนี้อีกด้วยนะเมื่อก่อนเพดานหนี้ของรัฐบาลอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ครับแล้วก็ได้การขยับขยายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นั่นเองครับซึ่งสาเหตุเนี่ยหลายคนก็พอจะเดาได้นะครับนั่นคือเรื่องของการเกิดโควิดนั่นเองนะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันก็ติดติดขัดขัดเจอการล็อกดาวน์นะครับรัฐบาลเนี่ยก็มีการสนับสนุนอุดหนุนเงินนะแพ็กเกจคนละครึ่งต่างๆนะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะเยียวยาประชาชนประชากรที่แบบเอออยู่ไม่ไหวอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับรวมทั้งในการเก็บภาษีเองก็ได้น้อยลงนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็หดหายไปด้วยทำให้การขาดดุลเนี่ยก็เกิดขึ้นสำคัญในปีที่แล้วเลยครับสำหรับหนี้ของรัฐบาลเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะกังวลบ้างไม่กังวลบ้างนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับหนี้ของรัฐบาลเนี่ยเข้าใกล้ สิบ ล้านล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งให้หนี้ต่อ จี ดี พี อยู่ที่มัน ห้าสิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใกล้ทะลุเพดานเดิมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยได้ทำการขยายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังเรียกว่ามีรูมในการกู้เงินหรือสร้างหนี้เพิ่มขึ้นได้อีกสักหน่อยหนึ่งครับแต่ประเด็นน่าจับตามองก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้นอกระบบนั่นแหละนะครับตอนนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับพุ่งสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้อาจจะเป็นผลพวงที่มาจากการเกิดโควิดในปีก่อนๆหน้านี้ด้วยเนี่ยทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ร้านค้าต่างๆเนี่ยก็อาจจะขายไม่ได้ติดหนี้ติดสินกันเพิ่มมากขึ้นลงทุนอะไรกับร้านอาหารเกี่ยวกับโรงแรมอะไรเงี้ยก็ก็ติดชนะชะงันนะครับทำให้ เอ็น พี แอล เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับแล้วก็หนี้ท่วมรวมกว่า สิบสี่จุดหก ล้านล้านบาทนะครับพร้อมทั้งกับหนี้นอกระบบที่เบ่งบานอีกด้วยนะครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการสนับสนุนนะครับในการแก้ไขเรื่องของหนี้ครัวเรือนครับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Pico Finance ครับ Pico Finance เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของสินเชื่อรายย่อยนั่นแหละนะครับที่เอาไว้ช่วยเหลือคนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบของ Bank System ได้แก้ปัญหาหนี้นอกระบบอะไรแบบนี้แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยมาดูแลมากำกับด้วยนะครับก็เรียกว่าอันเนี้ยสร้างมาเพื่อเพื่อช่วย รายย่อยนะครับหรือคนที่แบบมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆครับแต่ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนรายย่อยนี่ก็เข้าใจได้นะครับแต่ล่าสุดรู้ไหมครับว่า Pico Finance หรือว่าสินเชื่อ Pico พวกนี้เนี่ยก็ขาดทุนยับแล้วก็เจ๊งไปเยอะเลยครับจากการรายงานของทางคลังนะครับก็ชี้ว่า Pico Finance พวกนี้เนี่ยปล่อยกู้หนี้เสียต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วมีการเบี้ยวหนี้เนี่ยค่อนข้างสูงครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วเนาะทางสินเชื่อเนี่ยก็ต้องการแบบว่าให้ดอกเบี้ยสูงด้วยเพื่อชดเชยความเสี่ยงนะครับแต่ว่าหนี้เสียเองก็ยังสูงมากอยู่ดีครับทำให้ธุรกิจ Pico เนี่ยก็ทยอยปิดกิจการมากขึ้นนะครับพร้อมทั้งการกู้ในระบบเนี่ยก็เริ่มไม่มีค่อยมีคนอยากจะปล่อยแล้วเพราะว่าลูกค้าเครดิตต่างๆนาก็ก็อ่วมมานะครับการเบี้ยวหนี้ก็สูงด้วยทำให้สุดท้ายจนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับมันก็จะไปออกที่หนี้นอกระบบเหมือนเดิมแหละครับซึ่งปัญหาเรื่องของครัวเรือนเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหลายคนก็ถกเถียงกันนะครับโดยเฉพาะทางหอการค้านะครับก็มีการชงนะว่าเฮ้ยต่อคนละครึ่งไหมนะครับหรือว่าเออปรับค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่าแต่ทำให้แบบขยายเพดานหนี้ได้นะครับเพราะว่าปรับค่าแรงไปเนี่ยนะครับประชาชนก็อาจจะมีเงินนะมาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาใช้หนี้หรือแก้ไขปัญหาเรื่องของรายได้ของน้อยๆของประชากรรากหญ้าอะไรแบบนี้ครับหากมองในคร่าวๆคือมองว่ารัฐเนี่ยก็ต้องอัดฉีดต้องดูแลต้องช่วยอุ้มประชาชนมากขึ้นนะครับก็ประเด็นหนึ่งคืออย่างนี้ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะเงินเฟ้อประเทศเนี่ยก็เติบโตสูงขึ้นด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มกรอบเงินเฟ้อได้ถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เลยนะพร้อมทั้งมองว่าใน quarter สองต่อจากนี้เนี่ยคือวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับถึงแม้จะให้เหตุผลเรื่องของพลังงานที่เติบโตสูงขึ้นนะครับเรื่องของอาหารที่มันแพงขึ้นเนี่ยแต่อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆก็เป็นสิ่งที่สูงนะครับและคำถามคือว่าถ้าจะอัดฉีดเงินลงไปอีกนะฮะหรือเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำอีกเนี่ยเอ้ยมันจะไหวไหมครับกับตัวเลขเงินเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรืออาจจะพุ่งไปมากกว่านี้อีกครับและล่าสุดเนี่ยนโยบายของดอกเบี้ยเองก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยคงที่ด้วยนะครับก็คือไม่ได้เพิ่มดอกเบี้ยแต่อย่างใดก็คิดว่าถ้าเพิ่มดอกเบี้ยแล้วมันจะมีปัญหากับทางกลุ่มธุรกิจกับกลุ่มนักลงทุนหรือสินเชื่อรายย่อยพวกนี้ด้วยครับและถ้าหากมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราไม่ขึ้นนะครับแต่เงินเฟ้อเนี่ยเริ่มจะสูงและไม่มีนโยบายในการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อระงับเงินเฟ้อพร้อมทั้งบอกว่าประชาชนรากหญ้าเนี่ยเริ่มที่จะแย่แล้วเนี่ยถ้าจะมีการอัดฉีดเงินหรือขึ้นค่าแรงเนี่ยนะครับเงินเฟ้ออาจจะเป็นปัญหาที่พอกพูนกว่านี้ก็ได้ครับแล้วต่อไปเนี่ยมาในฝั่งมุมมองนะครับของอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติกันบ้างว่าตอนนี้เขามีความเห็นกันว่าอย่างไรหลายท่านเนี่ยก็มีมุมมองคล้ายๆกันนะครับเรื่องของการคลังครับนโยบายทางการคลังเนี่ยก็เป็นมาจากทางภาครัฐนะครับที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการอัดฉีดเงินนะครับคนละครึ่งหรือว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านการเกิดโควิดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมุมมองของทางธนาคารกลางนะเขามองว่าตอนนี้ภาครัฐเนี่ยนะครับได้มองว่าทำอะไรต่อเนื่องทำอัดฉีดแบบนี้คนละครึ่งอัดฉีดจนเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องปกติ ธรรมดาไปหมดแล้ว ซึ่งการแจกเงินการอุ้มอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นการจ่ายเงินนะมันไม่ใช่เงินงอกจากท้องฟ้าถูกไหมครับมันก็ต้องใช้งบประมาณและนำซึ่งการขาดดุลนั่นเองและการทำต่อไปเรื่อยๆทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องประชานิยมอะไรแบบนี้และพอเอาเข้าจริงเนี่ยการขาดดุลหนักๆตรงนี้เนี่ยครับมันก็ต้องมาลำบากเรื่องของนโยบายทางการเงินครับคือในมุมของอดีตแบงก์ชาติเขามองว่าปกติแล้วเนี่ยภาค real sector นะครับหรือภาคของรัฐบาลการคลังเนี่ยเออคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนอย่าคุณอย่ามาแบบแจกเงินหรือว่าประชานิยมจนแบบขาดทุนยับยับเนี่ยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาพึ่งภาคการเงินในการกระตุ้นอัดฉีดมาอุ้มเนี่ยแต่เขามองว่าภาคการเงินเนี่ยมันเป็นที่หลังอ่ะมันเป็นแบบปลายเหตุนะครับคุณต้องไปแก้การคลังให้อยู่ดีก่อนและการเงินเนี่ยจะช่วยมาเสริมครับพร้อมทั้งยังบอกอีกนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องสร้างองค์กรที่น่าเชื่อถือเข้มแข็งมีจุดยืนมีสิ่งที่แบบยึดมั่นถือมั่นนะครับอีกทั้งยังบอกผู้ว่าคนปัจจุบันด้วยนะครับว่าเฮ้ยต้องทำสิ่งที่ยากอย่าทำสิ่งที่ง่ายอย่าทำสิ่งที่คนชอบคนนิยมกันนะครับให้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่านะครับอันนี้อาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ได้ใจแหละทุกคนก็เฮทุกคนเนี่ยก็อยากจะมีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำอยู่แล้วต้องการความยืดหยุ่นอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าธนาคารกลางเนี่ยแบบไปเฮโลตามความนิยมความชมชอบของคนหรือว่ารัฐบาลบอกให้ทำแบบนี้ก็ทำเนี่ยมันจะเสียจุดยืนบางอย่างสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ดีต่อส่วนรวมครับเพราะว่าเรารู้ทุกคนว่าเงินมันใช่เรื่องของฟรีๆนะคุณแจกเงินคุณซื้อจุล่ายคุณยืดอยู่วันนี้แต่คุณก็ต้องไปใช้หนี้ตอนหลังอยู่ดีครับและในฝั่งของคุณชัยอุ๋ยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยทางรัฐบาลเนี่ยคุณต้องมีนโยบายทางการคลังที่เหมาะสมด้วยนะแล้วทางการเงินเนี่ยทางแบงก์ชาติเนี่ยก็จะคอยสนับสนุนนะครับพร้อมทั้งจวกอีกนะครับว่าตอนนี้นโยบายทางการคลังขนาดนี้เนี่ยเหมือนไม่มีนโยบายอะไรเลยนะครับมีแต่จะใช้เงินไปเรื่อยไม่ได้คิดว่าจะขาดดุลสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับคำถามคือแล้วจะขาดดุลในน้ำหนักแค่ไหนถึงจะเพียงพอครับถ้าประเทศชาติเนี่ยไม่มีนโยบายทางการคลังที่จริงจังแล้วก็ดีเนี่ยนะครับมันก็เศรษฐกิจจะโตได้อย่างไรล่ะครับถ้าไม่มีการเติบโตภาษีภาษีเนี่ยมันก็ยังเก็บไม่ได้นะครับและพร้อมทั้งฝากอีกว่าอย่าให้ธนาคารกลางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับทำหน้าที่อย่างตรงตรงมานะโดยคำนึงนะถึงส่วนรวมแล้วก็เป็นอิสระนะครับอย่าไปมองว่าต้องทำให้ความพอใจถึงนักการเมืองให้ผู้มีอำนาจพอใจอะไรแบบนี้ให้คิดถึงส่วนรวมไปที่ตั้งเนาะอย่าเอาใจนักการเมืองนะเอาว่าประมาณนั้นนะครับซึ่งมุมมองของอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็น่าสนใจนะครับแล้วคุณคิดเห็นว่าอย่างไรล่ะประเทศไทยจะแก้อย่างไรจะต้องทำการเพิ่มค่าแรงไหมนะครับหรือว่าทำการอุดหนุนต่อไปหรือว่าควรจะมีนโยบายการคลังที่เข้มแข็งแต่ต้องแลกกับความเจ็บปวดหรือความไม่เป็นที่นิยมหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องมารอดูจะกินยาขมยาหวานยาเปรี้ยวอะไรก็ต้องดูว่าทางรัฐหรือว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะเลือกทางไหนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณจะรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงประเทศไทยบ้างเพราะว่าไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนานนะครับหลังจากมามีงานเสวนานะครับแป ดสิบ ปีของทางแบงก์ชาติเนี่ยที่เชิญอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเข้ามาพูดคุยมาร่วมแลกเปลี่ยนกันนะครับถึงทิศทางของประเทศไทยครับซึ่งในเนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างเพจเลยนะครับบอกเลยก็มีการจ้วงถึงรัฐบาลเรื่องของนโยบายทางการคลังด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยกำลังใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะแจกเงินประชานิยมจนคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องแบบได้ฟรีไปแล้วเนี่ยนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยมันทำให้เกิดการขาดดุลอย่างต่อเนื่องทำให้หนี้เนี่ยสูงขึ้นด้วยครับพร้อมทั้งเสริมนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ควรจะทำสิ่งที่ง่ายไม่ควรทำสิ่งที่เป็นที่นิยมนะครับไม่ควรทำสิ่งที่คนชอบนะฮะแต่ควรทำที่ทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพื่อให้ส่วนรวมเนี่ยได้ประโยชน์ครับและหากกลับมองในส่วนของประเทศไทยนะครับปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะในปีสองห้าหกสี่เนี่ยได้ชื่อว่าปีแห่งการสร้างหนี้นะครับเพราะหนี้สาธารณะเติบโตกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับทำให้หนี้สาธารณะรวมเนี่ยเข้าใกล้สิบล้านล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและมีการขยายหนี้ต่อ จี ดี พี จาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ อีกด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่มัน ห้าสิบเก้า ปริมๆจะ หกสิบ แล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ของทางภาครัฐก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่หนักในอ่วมกว่านั้นเนี่ยก็คือหนี้ของครัวเรือนนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยมีปริมาณของ เอ็น พี แอล ที่เบี้ยวหนี้เนี่ยสูงมากแล้วก็หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงถึง สิบสี่ ล้านล้านบาทเลยนะครับพร้อมทั้งหนี้นอกระบบก็เป็นปัญหาที่ยากกว่าจะแก้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเนี่ยก็มีการทำพวกสินเชื่อ Pico Finance นะครับก็คือสินเชื่อรายย่อยที่เอามาแก้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบแก้ปัญหาเรื่องของแบบโอ้คนที่เข้าไม่ถึงเรื่องของแบงก์แล้วก็ขาดสภาพคล่องอย่างหนักมาช่วยเหลือเนี่ยแต่เห็นภาพแล้วว่าตอนนี้เนี่ยสถาบันเกี่ยวกับสินเชื่อพวกนี้ก็ปิดตัวปิดกิจการมาเยอะครับเพราะว่าหนี้เน่าหนี้เสียนี่สูงมากคนเบี้ยวหนี้เยอะมากครับซึ่งคนเนี่ยก็ยังเข้าถึงระบบธนาคารไม่ได้อยู่ดีนะก็ต้องไปออกที่เรื่องของเอ่อนอกระบบนะครับก็เป็นอิลุมาตุ้มอลุงตุงนางกันหมดเลยนะครับทางหอการค้าเนี่ยก็ได้มีการเสนอนะครับว่าเฮ้ยคุณจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำบ้างไหมล่ะหรือว่ายังจะอัดฉีดเงินช่วยเหลือต่อไปไม่ไงตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยอ่วมแย่กันแล้วนะจากโควิดก็ตามจากการล็อกดาวน์ก็ตามหรือว่าจากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มาเที่ยวเองก็ตามครับแต่การขึ้นค่าแรงหรือว่าการอัดฉีดเงินเนี่ยมันก็ส่งผลต่อเงินเฟ้อนะเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยไทยเราเนี่ยก็มีเงินเฟ้อที่สูงมากถึงมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและคาดหวังว่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง quarter ที่สองต่อจากนี้นะฮะซึ่งเป็นที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถึงแม้ว่าจะอ้างว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของพลังงานที่ราคาสูงขึ้นเรื่องของน้ำมันเรื่องของอาหารเองก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดลงง่ายๆเลยนะครับและถ้าจะเพิ่มค่าแรงล่ะมันจะไปออกที่จุดไหนครับนั่นก็ต้องมาจับตามต่อไปว่าไทยเนี่ยครับจะเลือกนโยบายแบบไหนเอาแบบเข้มแข็งเข้มข้นจริงจังไหมยาขมแล้วอยู่ปึ๊กหรือเปล่านะครับหรือว่าจะกินยาหวานบรรเทากันไปเนี่ยก็ต้องดูว่าท่านผู้มีอำนาจทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยรัฐบาลจะเลือกทางไหนนั่นเองนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะคุณคิดเห็นว่าอย่างไรก็คอมเมนต์มาเล่ามาแชร์ริ่งกันหน่อยนะก็คือเปิดกว้างให้คนได้มาแลกเปลี่ยนกันเลยไม่ได้ตัดสินว่าเฮ้ยของที่ใครถูกใครผิดนะอยากจะมาแลกเปลี่ยนเพื่อเห็นมุมมองไปด้วยกันเผื่อใครจะมาอ่านและได้ความรู้ไปนะครับขอบคุณทุกคนนะถ้าคุณชอบคลิปกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับอยากสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในกดได้เลยข้างล่างนี้นะเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็จะมีคอนเทนต์พรีเมียม Cryptocurrency Macroeconomic นะครับ Bitcoin Ethereum DeFi เอ็น เอฟ ที ก็มีมาเล่ามาเมาส์มาเล่าให้ฟังกันและมีห้องเรียนกลุ่มกรุ๊ปมาแชทแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็น Membership เองก็ได้เช่นเดียวกันนะกดเลยนะครับข้างล่างนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.